สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ พามาเบิ่งสวนผักค่ะ พี่น้องค่ะ เพิ่นปลูกงามงาม บักถั่ว ปลูกฮอดดอกดาวเรือง คะน้า
อันนี้จักบาทจ้ะนั่น
อะไร
อันใดต้นหอม 10 ก็
บ่ อันนี้ค่ะ เอาอันนี้ให้ต้นนี้ให้ 10 บาทเลย
นี่นะพี่น้องค่ะ
มันอวบมาก มันอวบเหมือนต้นเลย <laughs> ไม่ได้อ้วน อวบ
รุ่นเธอนะมันไม่ใช่อวบแล้ว
อวบระยะสุดท้าย
อวบระยะสุดท้ายแล้ว
อวบจนแตกละ
อุ้ย พี่น้อง งามงาม ดินเขาเจ้าดี
นี่อุปุอยู่ บ่คือคนขายเด้
<laughs> คนขายไม่ใช่แล้ว
มันคือคนซื้อตัวนี้
นี่ มากเลย มื้อนี้ต้นสิอวบๆ เบิ่งเนี่ย
นี่อ้วนมาก
เอา เอา
นี่ มันอ้วนดีหลีดิแม่พุ่นน่ะ ป๊าดโถ ว่ามันต่อของเงิน เอิ้นผักคะน้า แต่ผักคะน้าคือบ่ใหญ่เท่ามันวะเนี่ย
มีหยังเฮ็ดหยังนั่น หลกหญ้าบ่จ้ะ โอ้ ง่ายดีเนาะ ฉีดน้ำใส่แล้วถอนเลย
ผักก็งามนำนะ
แม่น ได้หดผักไปในตู้
อันยี่หร่าบ่มีหลายบ่จ้ะ หรือมีต้นเดียวเท่านั้น
อันใดก็
ผักยี่หร่าไหมจ้ะ
อันอยากได้ต้นนั้นที่แม่ก็บ่ให้นะ
จ้ะ เอาอันอ้วนๆ จังซี่ได้ป่ะจ้ะ นี่มันอ้วน <laughs> นั่นก็อ้วน ยังว่าอย่าเอาคือแม่ค้า เอาคือคนซื้อ
กินหมดแล้วก็มาซื้ออีกมื้อรุ่น กินผักดีดี
ด้งก็บ่กินผักดีปานนี้ รวบลาบรวบลาบเลือดเอียก
โอ้ แต่ขี้เดียดเลย รวบลาบรวบลาบเลือดเอียก
แม่นจ้ะ
เอาไปแบกซอยแม่ค้าเนี่ย
ไม่ได้แบกซอยแล้ว ตัดสินแล้ว ตามมืออาชีพแล้วนะ
แม่นบ่
คันแม่นเฮานี่ก็สิยั่วไปนำทาง
ไปพี่น้อง ไปเอาต้นยี่หร่านี่ ต้นนั้น ข้าวโพด
แน่ใจแล้วว่าข้าวโพด
ข้าวโพด เนี่ย ข้าวโพดหวาน บอกแล้ว ฉันเคยปลูกอยู่
แล้วทำไมต้องปลูกดาวเรือง
ปลูกดาวเรืองก็ได้ขายดอกตัว
กล้วยอะไร
บ้านเฮาเพิ่นก็ห้อยมาลัยขายอยู่แม่นบ่จ้ะ นั่น ส่งแม่ค้า บุ้ย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบักหุ่ง
ฮอลแลนด์ อย่าว่านั่น
<laughs> หาไว้ติ
มาตั้งชื่อพันธุ์ใหม่ให้มัน มันบ่ใช่
มาตั้งชื่อบักหุ่งเพิ่นพันธุ์ใหม่พี่น้องมื้อนี้ บักหุ่งแหม ดินเขาเจ้าดี
เดี๋ยวมันสิเทียบใส่มือไปเถอะ แป๊บๆ
คุณ คุณน่ะ เป็นปุ้มเป็นโงนเลย
ดูมือค่ะ กับบักหุ่ง
ต่าง เอาหัวใส่ดู
คันแม่นแต่ตอนจ้อยก็แม่นบักหุ่งใหญ่ก็น่ะ
คุณทางใน
ใส่ผักยี่หร่าอีก
ผักยี่หร่าอยู่ทางหน้าว่าซั่น ไปเฮาไปเบิ่ง
นี่จ้ะ
อยากได้ยี่หร่า ตะกี้เป็นสวนหมดเด้อพี่น้อง แต่สมัยตะกี้มา
อันนี้ต้นมอน
อะไร
นี่ต้นมอน
อันสมัยตะกี้แต่ 20 กว่าปี
อันนี้ก็เก็บหมากไปขายได้ เป็นหมากมันเบอร์รี่จ้ะนี่
พากันมาหาอันนั้น ไล่ขี้กะปอม พากันมาหายิงกะปอม
มา
บ่มีไผออกมาอยู่เด้ เป็นสวน
อันนี้ใบหนาดนะ
แม่น อยากได้ไปปลูกไหม
ไม่ เพราะว่าเราเป็นปอบ เรากลัวใบหนาด
บุ้ย <laughs> คุณได้นางยี่หร่า
ไหน
คุณ น้ำลาวคุณ โอ้ย แม่นบ่ เออ นี่เด้ ต้นนี้ก็แม่นยี่หร่าตะนี่ นี่ต้นนี้ก็แม่นยี่หร่า
นี่แม่นหมดตัวนี้
โอ้ย แม่นหมดตัวนี้
ขอซื้อไปปลูกแม่จ้า
ต้นหนาดนี่มีต้นน้อยบ่นอ มีต้นน้อยบ่ คือต้นหนาดแม่นเนาะ เป็นต้นหนาดบ่ นี่ต้นเป้าหรือต้นหนาด
ต้นหนาด
ต้นหนาดเนาะๆ
เป้ามันใบเหลี่ยม
ต้องว่า
หนาดมันใหญ่หนาเท่าๆ
บู๊ย ใบยี่หร่าหลายต้นอยู่ต้นนี้แม่
หลายนั่น ตรงนั้นเต็มเลยนั่น
ปัดทั้งพี่กะแม่นผัก ขอเบิ่งนำนี่เด้อจ้า ผักขาหลายบ่นอนี่นอ
สอง สาม สี่ ห้า
นี่นางต้นขามแปที่มึงถาม
คำแปเทศ
ขามแปอีหยัง ขามแปหวานบ่แม่ค่ะ
คำแปเทศนั่นแหละ
เออ ขามแปมัน ทางนี้ก็แม่น เจ้าเดียวกันบ่จ้านี่ ทางนี้
คนละเจ้า
คนละเจ้า
อุ้ย มีฮอดผักซิด
อะไรผักซิด
ผักสลัด
โอ้ ผักสลัด
นกติดดังสินั่น
ผักสลัด บักเขือ อุ้ย ฮะ ฮะ ฮะ
มันดิ้นแดงๆ อยู่
อยู่ไสอะ
นั่นน่ะ นั่น นั่น
เอ้า เพิ่นก็ดักนกเนาะ
เอาเพิ่นข้ามไปเอามันออกกัน
เอาเพิ่นสิว่า
เพิ่นบ่ว่าดอก ก็ปล่อยมันแหม เพิ่นก็ดักแล้วก็ปล่อยคือเก่า
เตี้ย เพิ่นดักแล้วเพิ่นก็ปล่อยตีนแม่ค่ะ
นี่
มีต้นเดียวที่เพิ่นซ้ำพี่น้อง
นี่เด็ด ยี่หร่าเบิดดิจ้ะนี่
นี่นี่นี่ยี่หร่านี่
อันนี้ยี่หร่า อันนี้แก่แล้วนะ
ค่ะ
มันจะเอาได้ไหม
เอาไว้ถ่ายเพิ่นชำไว้ให้นาง
เพราะมันจะเอาขึ้นได้ปะ
นี่นี่ใบกะเพราจังสิ
เห็นอยู่ต้นหนึ่งหักตื้นๆ
ใบกะเพรา
นี่นี่นี่พวกนี้แต่โอ้
มาเถียงเอาอันนี้ดิต้น
ไม่ได้เอาน้ำอัดมันดึงขึ้นมันกะจะตายได้
แม่นให้เพิ่นชำไว้ให้นางแล้วจังมาเอา
มันสั่งลูกอีนกว่าหั่นเลย
ต้องเอาน้ำอัดยี่หร่าหลายอยู่ต้นนี้ต้องเอาน้ำ
แม่นจ้ะ ชำไว้แน่ ชำไว้แน่ สิมาเอา
เดี๋ยวอัด
นี่นี่นี่จังซี่ก็แม่นยี่หร่าดิ นี่งามๆ นี่อ่อน
ตัวนี้มันจะเงยขึ้นได้เลยบ่ มันบ่จ้ะ
ได้ได้ แต่ว่าต้องดินต้มลมจักหน่อย ต้องเอาให้แบบซุ่มจักหน่อยนะ
เอา เอา เฮ็ด เฮ็ดก็เฮ็ด
เดี๋ยว
เพราะมันไปมันตื่น
มันเอาขา <laughs> มันเอาขาเกี่ยวไว้ มันเลยเต้นดองดอง
เหมือนมันตื่นแล้วมันเลยออกเป็นไง มันติดอยู่เด้มันว่า พอมันเห็นมันพยายามบิดแล้วมันบินมาได้ทีแรกอะ จะกัดกัน
<laughs> ซุ้มหนึ่งกัดกัดอยู่หนทางกะพองบ้านนี่
โอ้ยมันลงดินมันแข็ง
จ้ะ อันคันไหนก็จังชำไว้ก็ได้ดอก เดี๋ยวมาเอาอีก
ไอ้ต้นเดียว
เดี๋ยวให้น้องเปิ้ลมาจอบเรื่อย
ดินมันแข็ง อันนี้ต้นนี้
ๆ คันพ้อก็จังชำไว้
เท่าไหร่คะ
เขาเรียกขายอยู่ 10 บาทได้ยี่หร่าเนี่ย
เอาเลยค่ะ คิดเลยค่ะ นี่นะ
ผักเขาดิ
เอารวมผักพร้อมตัวเนาะ สิไปจ่ายแต่อันเดียว
หนึ่ง สอง สาม
เอานางมีฮอดต้นหมอนนาง
เป็นหก
เห็นแล้ว
มีมันเบอร์รี่
ต้นมันเบอร์รี่ไหม
เออ เดี๋ยวจังหันเอารถอีตามาใส่เอา
เอาถือเอามาเด้อถุงผัก มันจะวายแล้วเพราะว่าหามันหลาย
นางไปเอาถุงน้ำน้องลูก
เป็นยังว่า อันหน้าตากับพ่อเบิ่งอยู่ดอก ผู้บ่าวผู้ใดจะกล้ามาจีบเจ้าว่ะ
เอาจังซั่นละ มันจังบ่ได้ยากนำ
เป็นนี่สิแหละจะเกิดละ
เอ้า มันเป็นนำคนตัว คันเป็นมาแต่เกิด นี่บ่ว่าแต่นั่น อันนี้คือกันนี่
ตาผู้ใดเพิ่นก็ว่าผู้ดีอยากได้เป็นลูกไพร่ เจ้าคิดดีไป เจ้า เออ บอกคำนี้ออกมา
เออ เจ้าฟังคำเว้าข่อยเกินบัดนี้
เจ้าฟังคำเว้าข่อย ผู้ใดก็อยากได้เป็นลูกไพร่ ว่ามันผู้ดี
ชิมได้บ่เนี่ย
เจ้าฟังคำนี้เว้าข่อยเกิน เจ้าคิดดีไป
อ่อน
เอาบักแตงมันแก่ไปจ้าหน่อยนี่
บ่จ้า เก็บกินเลย
เอา
อันชิมได้ยินมันปะคะ
ชิมได้ เอาไปล้างน้ำหน่อยนะ เผื่อมันมีฝุ่น
มันไม่ได้ฉีดยาใช่ไหมคะ
ไม่ได้ฉีด
ของมักก็นี่ค่ะ มีต้นมันจ้ะ
เข้าแท้
ล้างจะเข้าไป
นั่นน่ะก๊อกน้ำอยู่หน้าบ้านนะ อยู่หม้องบันได
บอกว่าไปหามันสิห้อง
ไปทางมันนะ
เบิ่ง เอาไป
เอา
กรอบไหม หวานไหม
อะไร
หวาน
สดจากต้น
ไม่ หวานจริง
แต่หน้ามึงตอนนี้มันบ่คือหวาน
เอาหวานเลย
ซิมแล้วก็เฮ็ดหน้าหวานๆ
มันหวานจนตัวหนามเป็นเยอะ
หน้ามันดุ
มันพลอยน้ำ มันกรอบ
เอามันสดออกจากต้นเนาะ
มันไม่ได้มากรอบนี่เนี่ย
เขาลอกแค่แรงที่มัน
มันพลอย
มันขอดข้างแล้ว มันแม่นบ่ บ่ฮู้จักแล้วบ่ได้มาซื้อเนาะ คุณ ขอดข้าง ดีแล้วนางเอาซีเมนต์ลง อะจะ อะจะ
ทำไงอะเดี๋ยว
พุ่นไว้นึงอยู่ขี้ดินพุ่นนะ หั่น ก็ปิดเอาละไก่แล้วคิดเงินเลย
ไม่
นั่นอยู่ขี้ดินนั่นแหม
ไม่คิด ไม่คิด
คิดรสจ้า มันเป็นแซ่บๆ บัดนึง
ล้างก่อนนะ มันมีขี้วัวขี้ควายด้วย
ไม่เป็นไรค่ะ หนูยังไม่กินซุมนี้ เอาแล้ว
ปิดดีๆ เออ
ระวังเคลียร์ขาด
เออ ระวังเคลียร์ขาด ปิดดีๆ ไป นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ ได้ผักหลายๆ กลับแล้วจ้ะ
ผักปลอดสารนะคะ
ผักปลอดสาร แม่ค้าก็ใจดีๆ เทิงแจกเทิงแถม
นี่ค่ะ
ไป เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ
แซ่บๆ จ้านี่
แม่นบ่คะ
โอ้ มันก็เป็นแบบนี้นี่เอง
พวกบันไดเงินบันไดทอง
อันบอนนี่หนูก็มักกับหนูมักแต่ผัก หนูเป็นผัก ผักที่บ้ง
เป็นเพี้ย
เป็นบ้ง
ขอบคุณเลย โอ้ย ดีๆ นะเพื่อน ดีๆ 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 ดีๆ
อะไร
ม่อนม่อนม่อน
ก็ปั้นซี่ให้แม่เบิ่งแล้ว
เอาแม่บ่เห็น
นี่ไงเขากำลังออก
วิตามินซีสูงนี่นั่นแม่
กำลังออก
อุ้ย ยามมันแดดมันงามงาม
อุ้ย แม่ค้าเฮ็ดไปเด้อ
รถเฮาได้ต้มต้มไปเฝ้าเฮ็ดหยัง
เฝ้ารถลูกไปนำแม่บ่
เฮากูที่บ้านนี่
แม่นบ่
หารถเจ้าของ
โค้งให้มันลงเป็นคันหัวแม่นบ่บัดนี้
แล้วมันก็จะแตก ถ้าบ่โค้งมันบ่แตก
เนาะ
ต้องโค้งทุกเวลาอย่าผ่าที่งานด่วนงานเพิ่นเร่งหลาย
คันโค้งมันจะออกอัน มันจะออกตามงา ตามงา ตามงา เพราะว่าอยู่ขอนแก่นเขาก็เห็นสิล่ะ เขาเฮ็ดเป็นอุโมงค์ อุโมงค์ อุโมงค์
เฮ็ดเป็นอัน เฮ็ดเป็นคันหัว เฮ็ดเป็นเคีย เป็นสัตว์
เขาเฮ็ดเป็นอุโมงค์ เออ เฟื่อยหากันแต่ละทาง มันนี้มันสิแดงครึ่งให้คนไปเก็บกินอ่ะ
อุ้ย เนาะ งามเลยนี่เวลามันเป็นหมาก
อุ้ย แม่ค้าอย่าลืมเฮ็ดไว้ให้เด้อ เฮ็ดไว้จักหกต้น ต้นละ 40 แม่นบ่
เอ้ย
เฮ็ดไว้จักหกต้นเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ
กูที่บ้านนี่
ต้มมา มาต้มมา เอาพี่
โอ้ ดุแท้ ย่างก็สิบ่ออกแล้วเจ้าค่ะ
เอานางลง
คือพูดมาซื้อ
ตัวแม่ตัวถึกนี่
ตัวแม่
บ่มีลูกติ
ทำหมันแล้ว
เอาติ
แม่ใหญ่ 10 กว่าปีแล้ว
ติ โอ้ตาย
ถ้าขึ้น
โอ้ติ
คือเอาขวด
ไปละจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า